เฮ้ยวัยรุ่นชอบ10 ล้อนี่ผมจะเล่าอะไรให้ฟังพอได้ยินชื่ออย่างนี้แล้วผมนึกถึงสมัยตอนที่ผมเป็นเด็กมันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งมันชื่อไออะไรไม่รู้ผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วสมมติว่ามันชื่อไอพิกแล้วกัน
จริง
<laughs> สมมติอันนี้ผมสมมติผมจำชื่อมันไม่ได้ละมันชื่อสมมติว่ามันชื่อไอพิกเพราะตอนนั้นผมอยู่ป.3 ป.4 เองคือโรงเรียนผมอ่ะมันจะมีตึกอาคาร3ชั้นเพราะผมเรียนอยู่บนชั้น2แล้วโรงเรียนอะมันจะอยู่ต่ำกว่าถนนแล้วมันเป็นถนนใหญ่เวลาที่ผมอยู่ชั้น2อ่ะแล้วมองไปที่ถนนใหญ่อ่ะมันจะเป็นระนาบเดียวกันพอดีแล้วทีนี้เนี่ยผมก็นั่งมองผมเป็นคนชอบเหม่อลอยอ่ะใช้ความคิดอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กแล้วผมก็มองรถมองอะไรไปเว้ยรถมันก็ผ่านไปผ่านมาทีนี้อยู่ดีๆวันหนึ่งไอ้พิกเนี่ยมันมานั่งข้างผมเลยผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมันนะเพราะมันเป็นระเบียงที่เด็กนักเรียนมันนั่งอ่ะใครๆก็มานั่งอยู่แถวนั้นอ่ะประจำทีนี้มีอยู่วันหนึ่งไอ้พิกมันก็มานั่งข้างผมเหมือนเดิมแล้วมันก็บอกผมว่ามึงชอบรถอะไรวะผมก็เป็นเด็กอ่ะป.4 ไอ้เหี้ยกูจะชอบรถอะไรกูขับรถยังไม่เป็นเลยกูปั่นเป็นจักรยาน กูก็เลยไม่รู้ว่ากูชอบรถอะไรกูก็บอกว่าเฮ้ยกูชอบรถสปอร์ตมันบอกว่ามึงชอบรถสปอร์ตใช่ไหมงั้นกูถามอะไรมึงหน่อยระหว่างรถสปอร์ตกับรถ10 ล้อเนี่ยมึงจะเอาอะไรถ้าสมมุติว่าตื่นมาเงี้ยมีคนมาเอารถมาให้มึง2คันเนี่ยให้มึงเลือกระหว่างรถสปอร์ตกับรถ10 ล้อเนี่ยมึงจะเอารถอะไรคุณว่าผมตอบว่าไปคุณก็คงตอบเหมือนกันใช่ไหมว่า
สิบล้อ
ใครๆก็ต้องตอบว่าเอารถสปอร์ตอยู่แล้วใช่ไหมเราเป็นเด็กแล้วก็อยากได้อะไรเฟี้ยวๆผมก็ตอบไปว่าผมอยากได้รถสปอร์ตไอพี่บอกว่าโอ้โหมึงนี่ลองคิดดูนะเว้ยเพื่อน <laughs> แล้วมันตบไหล่ผมมันบอกว่ามึงคิดดูนะเว้ยเพื่อนมึงเห็นไหมรถที่ขับผ่านไปผ่านมารถ10 ล้อรถพ่วงอะไรพวกนี้มึงว่าคันหนึ่งคันละตั้งเท่าไหร่รถสปอร์ตอ่ะไม่เท่าไหร่รถพ่วงแม่งแพงกว่าคันหนึ่งแม่งตั้งหลายสิบคันแล้วเป็น10 ล้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็เล่าให้ผมฟังเลยว่า10 ล้อเนี่ยมันดีขนาดไหนโอ้โหมึงคิดดูนะมึงไปไหนมาไหนอ่ะมึงจะขนข้าวขนของมึงจะพาครอบครัวมึงไปกี่คนก็ได้รถสปอร์ตแม่งรถนั่งได้แค่2คน10 ล้อนี่กูโอ้โหจะขนนู่นขนนี่ราคาถ้ากูจะขายนะก็ต้องแพงโอ้โหแล้วกูใส่ผ้าใบอย่างเฟี้ยวตอนคืนกูเปิดแอร์นอนยังได้นี่มันบอกผมอย่างนี้ไอ้ปุ๊บมันก็เล่าให้ฟังใหญ่เลยเว้ยคุณเคยเห็นไอ้นี่ป่ะเพื่อนของพระเอกในฟอเรสต์กัมอ่ะไอ้กุ้งอ่ะที่มันพูดว่าที่บ้านมันทำประมงแล้วมันบอกว่าโอ้โหนายรู้ไหมว่ากุ้งเนี่ยมันทำเมนูอะไรได้บ้างไม่ว่าจะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นกุ้งแช่น้ำปลาแล้วมันพูดอยู่อย่างนั้นทั้งวันเนี่ยมันพูดถึงแต่กุ้งวันๆไม่พูดเหี้ยอะไรพูดแต่กุ้งไอ้พริกก็เหมือนกันวันๆมันไม่พูดเหี้ยหลังจากวันนั้นผมก็ฟังมันคือผมไม่รู้ว่ารถ10 ล้อมันแพงคือเราเป็นเด็กเราไม่รู้พอได้ยินโอ้โหเหี้ยจริงว่ะรถ10 ล้อแพงแม่งพอๆกับรถสปอร์ตจริงๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็ได้ข้อคิดไปคือผมเป็นแค่เด็กป.4 ที่ก็จริงนะเว้ยแต่ผมก็เอาข้อคิดมานั่งคิดเสร็จหลังจากวันนั้นชีวิตผมก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกครั้งที่ผมมานั่งใช้ความคิดอยู่ที่ระเบียงชั้น2ของตึกอาคารที่ผมเรียนไอ้เหี้ยนี่มันจะมานั่งข้างผมแล้วมันก็จะมาบอกว่าเฮ้ยรถ10 ล้อมึงดูเมื่อวานเนี่ยโอ้โหลุงกูอ่ะโอ้โหขับรถไปล่องนะไปล่องเนี่ยเขาหมายความว่าขับลงใต้ขับสายลงใต้ไปกรุงเทพไปสายใต้อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกไปล่องโอ้โหไปล่องเนี่ยลุงกูอย่างนู้นอย่างงี้นะขับโอ้โห แม่งมันมากเลยถ้าคุณมีเพื่อนคนหนึ่งมีความสนใจเกี่ยวกับอะไรสมมติว่าเพื่อนคุณชอบเล่นดนตรีมันก็จะอาจจะพูดเรื่องดนตรีบ่อยหน่อยเสร็จปุ๊บวันดีคืนดีพรุ่งนี้มันอาจจะพูดเรื่องเกมเรื่องหนังมันไปดูหนังเรื่องนู้นเรื่องนี้มามันก็จะเอามาเล่าให้คุณฟังใช่ไหมเราก็จะคุยกันไอ้เฮียนี่มันไม่พูดเรื่องอะไรเลยวันๆพูดแต่เรื่อง10 ล้อ มันพูดเรื่อง10 ล้อจริงๆนะเว้ย 100% ที่ออกมาจากปากมันที่คุยกับผมอะคือเรื่อง10 ล้อ สารแหน่10 ล้อ <laughs> คือเฮียอะไรก็เป็น10 ล้อมันจะพูดอยู่กับผมอย่างเดียวเลยผมเข้าใจว่ามันชอบนะผมก็ไม่ได้ปิดกั้นนะไอการฟังเรื่อง10 ล้อผมฟังได้มันเป็นความรู้ก็จริงนะเว้ยแต่กูอยากจะคุยกับมึงเรื่องอื่นบ้างอ่ะเพื่อนหรือบางทีกูแค่อยากนั่งเงียบๆอ่ะมุมนั้นมันเป็นมุมโปรดของผมเลยนะเว้ยเพราะว่าผมได้มองรถผ่านไปผ่านมาแล้วมันได้ใช้ความคิดอะไรอย่างเงี้ยมันใช้จินตนาการได้มันสงบอ่ะจุดอื่นมันก็มีอ่ะแต่เราชอบจุดเนี้ยทุกๆครั้งที่ผมนั่งจุ่มโมะอยู่ตรงนั้นอ่ะไอพี่มันจะมานั่งกับผมตลอดเลยแล้วก็จะพูดแต่เรื่อง10 ล้อไม่เข้าใจมันเหมือนกันเพราะผมขึ้นป .5 ป.5 นี่หนักไอสัตว์คือโรงเรียนผมอะมันจะมี4ห้องป.1 มี4ห้องป.2 มี2ห้องป.3 มี4ห้องมีทุกชั้นมี4ห้องหมดป.5 มี4ห้องผมอยู่ป.5/2 ผมให้คุณทายว่าไอพิกมันอยู่ป.5 ทับอะไรป.5/2 <laughs> แล้วมันหนักยังไงรู้ไหมมันหนักตรงที่ว่าตอนผมเรียนป.5 เขาจะให้จัดโต๊ะเป็นกลุ่มคือปกติแล้วเวลาที่คุณนั่งโต๊ะเรียนอ่ะอาจจะนั่งติดกัน2โต๊ะ3โต๊ะเป็นแถวว่าไปใช่ไหมแล้วก็หันหน้าเข้าหากระดานแต่โรงเรียนผมอ่ะคือตอนนั้นมันเป็นเมตาที่แบบว่าให้นักเรียนจับเป็นกลุ่มกันกลุ่มละ6โต๊ะโต๊ะ6ตัวหันหน้าเข้าหากันตัวละ3ก็จะเป็นกลุ่มพอดีนึกออกไหมเป็นกลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่ม4กลุ่ม5กลุ่ม6กูนั่งตรงข้ามกับไอ้พิกเลย ตรงข้ามกันเลยแล้วหน้าผมหันออกถนนแม่งกูไม่เรียนไม่รู้เรื่อง <laughs>
แต่บอกนะว่าไอ้เฮียนั่นพูดแต่สิบล้ออย่างเดียวเลย
คือมันก็พูดเรื่องอื่นบ้างนะเว้ยแต่มันก็จะวกเข้า10 ล้ออยู่ดีกูก็ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรวะมันก็จะบอกว่าเติมลม10 ล้อเนี่ยมันต้องเติมอย่างนั้นมึงรู้ไหมยาง10 ล้อมันเติมยากขนาดไหนแล้วถ้าสมมุติว่ามึงขับ10 ล้อไปอ่ะแล้วมันต้องเปลี่ยนยางอ่ะมึงรู้ไหมเขาจะเอายางที่ไหนมาใช้แล้วเวลาฝนตกนะคือกูไม่ต้องขับ10 ล้อเลยกูมีประสบการณ์แม่งเทียบเท่าคนขับ10 ล้อเพราะกูรู้แม่งหมดเลยว่ามันต้องขึ้นผ้าใบยังไงมันต้องกางยังไงคือสถานการณ์นี้มึงต้องแก้ยังไงแม่งสุดยอด
ไอ้เหี้ยไปเรียนหาความรู้เข้าสมองจริงว่ะ
คือกูไปเรียนเนี่ยกูไม่รู้เลยนะครูสอนแบบ1 บวก 1 เท่ากับ2เฮียอะไรกูรู้แต่10 ล้อเปลี่ยนยางรถยังไง <laughs> แล้วประเด็นคือป.4 มันเรียนชั้น2ใช่ไหมป.5 แม่งเรียนชั้น3เว้ยคือป.5/1 กับป.5/4 หรือเฮียอะไรสักอย่างเนี่ยแหละมันเรียนอยู่ชั้น2แล้วป.5/2 อ่ะมันเรียนอยู่ชั้น3แล้วเรียนชั้น3อะไรเกิดขึ้นกูจะได้อยู่บนที่ที่สูงกว่าเดิม <laughs> แล้วกูมองลงถนนมาเนี่ยโอ้โหเห็นกว้างกว่าเดิมเลยทีเนี้ยถ้าเป็นภาษาเกมเขาจะเรียกว่า field of view หรือว่าระยะความกว้างสายตา <laughs> จากที่มึงเห็นรถแบนๆเป็น2มิติอะขับไปซ้ายขวาซ้ายไปขวาซ้ายไปขวาคราวนี้มึงจะเห็นตั้งแต่ข้างบนมึงจะเห็นเลนที่แม่งสวนมาด้วยมึงจะเห็นเลนที่รถที่มันสวนกันคราวนี้หนักเลย10ล้อมันก็จะเยอะขึ้นไง <laughs> ไม่
อัปเกรด
มาจากที่มึงมีเห็นเลนเดียวนะ10ล้อมึงเห็นเลนเดียวคราวนี้มึงเห็น2เลน4เลนอย่างเงี้ยมึงก็คูณ4ไปดิโอกาสที่มึงจะเจอ10ล้อป.5
ใช่
กูก็หนักเหมือนกันกูบ้าปลากูชอบเลี้ยงปลากูก็จะพูดถึงแต่เรื่องปลามึงไม่ต่างกันหรอกแต่มันต่างอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่ากูไม่หนักเท่ามันแค่นั้นเองกูจะพูดถึงเรื่องปลาเหี้ยอะไรปลากูก็10ล้อเหมือนกันเนี่ยกูก็โอ้โหถ้ามึงมี10ล้อนะเว้ยเพื่อนมึงรู้ไหมมึงจะขนปลาขึ้น10ล้อได้ต้องโอ้โหเป็นร้อยตัวปลาอะไรใหญ่ที่สุดอะที่มึงรู้อะกูก็บอกว่าโอ้โหอาราไพมาเพื่อนตัวใหญ่มากอาราไพมากูมั่นใจเลยว่ามันไม่รู้จักอาราไพมาแต่มันบอกว่าสามารถขนอาราไพมาได้เป็นร้อยตัวผ่าน10ล้อของมันมึงว่ามันมั่นใจป่ะ
น้อย ไม่ตอนเป็นเด็กอะนะคนมันใจเนี่ยคนมันอยากอะไรอะคนมันอยากโม้ให้ฟังอ่ะ
มึงว่ามันมั่นใจไหมล่ะถ้ากูบอกว่ากูชอบปลาวาฬสีน้ำเงินน่ะมึงว่ามันจะพูดว่ายังไง
<laughs> จะใส่ได้กี่ตัว
10 ล้อแม่งใส่ปลาวาฬสีน้ำเงินได้เป็นร้อยตัวไอ้เหี้ยมึงบ้าหรือเปล่า กูไปหาข้อมูลมาเว้ย <laughs> ตอนนั้นตอนป.5 กูอยากชนะมันกูบอกกูชอบปลามันชอบ10ล้อมันบอกว่า10ล้อเนี่ยขนอาราไพมาได้เป็นร้อยตัวซึ่งมันก็จริงแต่กูไปหาข้อมูลมาว่าปลาวาฬสีน้ำเงินตัวหนึ่งอะแม่งใหญ่เท่า10ล้อกี่คัน
เออ
<laughs> คำตอบคือปลาวาฬสีน้ำเงิน1ตัวเนี่ยมีขนาดเท่ากับรถบัส4คันถึง8คันเพราะฉะนั้นรถ10ล้อกับรถบัสขนาดมันไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกกูจะไปชนะมันให้ได้กูไปเลยเช้ามาสมัยนั้นกูไม่มีคอมพิวเตอร์นะกูเข้าร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เอาชั่วโมงละ15 บาทกูก็ไปแวะข้อมูลมาแค่นี้แหละกูไม่ได้ค้นลึกเหี้ยอะไรกูแค่อยากชนะมันเฉยๆกูก็ไปนั่งที่ระเบียงพอกูนั่งระเบียงเสร็จปุ๊บกูรอเลยเดี๋ยวมันต้องมา มันมาแน่กูก็นั่งมองรถไป แต่วันนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะว่าปกติผมจะรำคาญไม่อยากให้มันมาแต่วันนี้ผมอยากให้มันมามันก็มาตามนัดมันมาเลยมาเสร็จปุ๊บมันก็นั่งมันก็พูดเรื่อง10ล้ออะไรของมันไปผมก็บอกว่าเฮ้ย10ล้อนี่มันขนปลาวาฬสีน้ำเงินได้ปะวะ <laughs> นี่ มันก็บอกว่า
ได้ กูสืบมาแล้วนะ
มันก็บอกว่าได้ดิได้โอ้เป็นร้อยตัวแต่ผมก็บอกว่าแต่วาฬสีน้ำเงินนะมันใหญ่มากเลยนะเพื่อนใหญ่กว่าอลาไพมาเป็นร้อยเท่าเลยโอ้ถ้าอย่างนั้นนะขนได้สบายสบาย10ตัวผมก็เลยบอกว่า10ตัวเป็นไปไม่ได้หรอกเพื่อนตัวเดียวมันยังขนไม่ได้เลยมันก็ทำหน้างงเลยเว้ยผมก็แบบฮ่าทีของกูละคราวนี้แหละกูจะลุกคาดมึงรู้ไหมปลาวาฬสีน้ำเงิน1ตัวเท่ากับ10ล้อมึงอะ4คัน ผมบอกอย่างนี้เลยมันตัวใหญ่เท่า10ล้อ4คันมันบอกผมว่าไงรู้ไหมตอนนั้นผมรู้สึกชนะมากเลยนะผมหน้าผมเหนือขึ้นมาอย่างนี้เลยคิ้วผมขมวดชนกันอะแล้วผมก็แบบว่ามองขึ้นข้างบนอะแล้วกอดอกแล้วข้างหลังผมแบบมีแสงระยิบระยับออกมาว่าผมได้รับชัยชนะแล้วอะมันพูดมาคำหนึ่ง10ล้อมันพ่วงได้นะเว้ย ไอ้เหี้ยมันบอกว่าถ้าเกิดว่าปลาวาฬสีน้ำเงินเท่ากับ10ล้อ4คันงั้นกูเอา10ล้อมาคันหนึ่งแล้วกูพ่วง4อันกูขนปลาวาฬสีน้ำเงินได้แล้ว
ไม่จะชนะให้ได้จริงๆวะ
คือตอนนั้นอ่ะคุณเข้าใจอารมณ์ของเด็กป.5 ป่ะกูป.5 เองนะเว้ยกูอายุ11ขวบกูไม่มีความคิดเรื่องด้านกว้างด้านยาวหรือน้ำหนักเหี้ยอะไรอ่ะกูแค่จินตนาการว่าขนาดตัวมันแค่เนี้ยถ้า10ล้อมันพ่วงมันก็ใส่ได้ผมก็คิดแค่นั้นจบเลยหลังจากนั้นผมก็ไม่คุยกับแม่งอีก <laughs>
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรครับท่านผู้ชม
ไม่ได้เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรครับ
10 ล้อพ่วงได้ครับ
<laughs>
ยิ้มจัด